เคยได้ยินเพื่อนๆหลายคนพูดอยู่จ้ะว่า คอมเมนต์มันหาย หรือว่าคอมเมนต์ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกจ้ะ แต่ที่นี่น้องสาว พูดให้ฟังว่า เอ๊ะมันเป็นอะไรฮึเจ้ไอเราไปคอมเมนต์แล้ว แล้วก็ดูคลิปเขาจนจบแล้วออกไปที่อื่น คราวนี้กลับมาเห็นคลิปเก่าที่เราเคยเข้าไปดู เราเคยเข้าไปคอมเมนต์แล้วอ่ะ ลองเข้าไปดูว่าคอมเมนต์เราอยู่ตรงไหน ปรากฏว่าไม่มีจ้ะ คอมเมนต์มันหาย เราก็ เอามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะ ก็เลยมาลองทำดูจ้ะ ว่ามันหายได้ยังไง พิมพ์เข้าไปแล้ว เราคอมเมนต์เข้าไปแล้ว มันก็อยู่นะ มันก็ขึ้นมาว่าคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว เราพอดูเราดูคลิปเขาจบแล้ว คราวนี้เราออกจากคลิปนั้นไป แล้วลองกลับเข้ามาอีกทีทันทีเลยจ้ะ ลองกลับเข้ามาทันที ปรากฏว่าคอมเมนต์เราหายจริงๆจ้ะ มันลบหายไปเองเลย ก็เลยมาพิจารณาด้วยตัวเองด้วยประสบการณ์ของตัวเองว่ามันเกิดจากอะไร เราคิดว่ามันเกิดจากที่เราแว่นมากเกินไปจ้ะ แว่นแว่นน่ะ เข้าใจไหม คนที่เล่นไอ้นี่ประจำจะรู้แหละว่าการแว่นก็คือไปเที่ยวไปดูคลิปของเพื่อนไปคอมเมนต์ไปอะไรแบบทั้งวีทั้งวันนะจ๊ะ เยอะๆ ด้วยจำนวนเยอะๆ ถ้าเป็น Facebook มันก็จะขึ้นบอกทันทีเลยเนาะว่า session หมดอายุ จะไม่สามารถคอมเมนต์ได้ ใน 24 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ถ้าเราฝืนคอมเมนต์ต่อไป มันก็อาจจะ ไม่ให้เราคอมเมนต์ มันก็จะบอกว่า session หมดอายุเป็นเวลา 7 วันอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มโทษหนักขึ้นหนักขึ้นจ้ะ แล้วในช่วงที่เขา ลงโทษเราเราก็จะคอมเมนต์ไม่ได้ แต่ทาง YouTube ของเรามันเขาไม่ได้แจ้งจ้ะ เขาไม่ได้แจ้งมาแบบนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้มากกว่า หลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตจ้ะ จะไม่รู้ตัวเนาะว่าตัวเองคอมเมนต์ไปแล้วมันอยู่หรือเปล่า อันเนี้ยก็คนที่มีช่องเดียว คนที่มีช่องเดียว ช่องที่เปิดสร้างรายได้ มีช่องเดียวแล้วก็เอาช่องนั้นไปแว้นไปเที่ยวหาเพื่อน ไปดูคลิปให้เพื่อน ไปคอมเมนต์ให้เพื่อน เป็นจำนวนมากๆ เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าคอมเมนต์ของเขาหาย คอมเมนต์ของเขาหายแล้วมันเป็นอะไร ก็ คนเจ้าของคลิปที่เราไปดูอ่ะเขาก็ไม่รู้ไงว่าเราไปหาเขา เพราะว่าคอมเมนต์ของเรามันหาย เมนไม่ติดอะไรประมาณเนี้ย มันก็ มันก็ทำให้เรา <coughs> เสียเปล่า <laughs> มันเราไปดูเขาเสียเปล่าใช่ไหม เออก็เลยนี่แหละจ้ะเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงสร้างช่อง ช่องเล็กช่องน้อย ช่องอื่น ช่อง FC อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาหลาย ๆ ช่อง พอดีเรามีโทรศัพท์เก่าๆ ที่แบบว่าไม่ได้ใช้แล้วเนาะมันใช้การไม่ค่อยได้ แต่ว่าดู YouTube มันก็ดูได้อยู่อะเราก็เลยเอามาเปิดช่องใหม่ โดยใช้อีเมลอันอื่นจ้ะไม่ได้ใช้อีเมลตัวเดียวกับที่เราเปิดช่องเพื่อสร้างรายได้ เราใช้อีเมลตัวอื่น แล้วก็เราก็ห้อยช่องไว้ สมมติว่าเพื่อนเขาเห็นเราไปคอมเมนต์เขาอะไรเงี้ย แล้วเขาจะกลับมาดูคืนให้เรา เขาก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ ช่องของเราห้อยช่องหลักไว้อยู่ทางใต้อะไรเงี้ย อย่างคนห้อยไม่เป็นก็จะเขียนชื่อเหมือนช่องหลักเลยจ้ะ แต่ว่าเติมคำว่า FC เข้าไปอะไรเงี้ย เออ เราก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นช่องของคนเดียวกัน แต่จะให้สะดวกก็คือห้อยช่องอะจ้ะ อ้อมก็ทำคลิปไว้อยู่คลิปหนึ่งห้อยช่องด้วยคอม ด้วยคอมพิวเตอร์ ห้อยช่องด้วยโทรศัพท์ก็ทำได้นะ มีคนทำคลิปออกมาอยู่ ถ้าเราค้นหาใน YouTube นี่ก็น่าจะเจอจ้ะ ใน YouTube หรือใน Google เขาทำงานร่วมกันเนาะ เรา search ใน Google มันก็จะเด้งขึ้นมาที่ YouTube เพราะว่าเขาเป็นน่าจะเจ้าเดียวกันน่ะเขาทำงานเชื่อมต่อกันอยู่ ก็นี่แหละจะเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเราคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์มันหาย แล้วทีนี้ก็มีอีกปัญหาหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตั้งนานแล้วแหละ ว่าเราไปดูคลิป short ให้เพื่อน แล้วจะคอมเมนต์มันไม่ขึ้นมาเลยจ้ะ เราจิ้มไปตรงคอมเมนต์แล้วมันไม่ขึ้นมาให้เราคอมเมนต์อ่ะ มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร แต่ก็รู้คือกันจ้ะ เพราะว่าไปดูมาก็อ๋อลองสังเกตดูว่าเวลาเพื่อนคนนั่นอ่ะ เขาขึ้นไลฟ์ เขาขึ้นไลฟ์สดอะไรเงี้ย แล้วเราไปคอมเมนต์ แล้วเขาใส่ประแจให้เรา เขาใส่ประแจให้เราเพื่อเราจะช่วยเขาดูแลช่อง จุดประสงค์ของ YouTube ก็คือถ้าคนที่ไลฟ์สดใส่ประแจให้เราเน่ะ เราจะมีหน้าที่คอยช่วยเขา สมมุติว่ามีคนเข้ามาก่อกวนในไลฟ์สดนั่นน่ะ คนที่มีประแจจะสามารถไปลบคนนั้นออกได้อะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ก็อันนี้คือเหตุผลที่เขาให้ประแจ แต่ว่าคนที่เข้าไปก็อยากได้ประแจ หลาย ๆ คนก็อยากได้ประแจเพื่อจะได้ไปจิ้มชื่อเพื่อน <laughs> ชื่อเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์อยู่ในไลฟ์สดนั่นเนาะไปจิ้มชื่อเพื่อนแล้วก็ไปที่ช่องเขาอะไรเงี้ย ก็เลยหลาย ๆ คนก็อยากได้ประแจ แต่ถ้าเราได้ประแจปุ๊บ พอเรากลับไปหาคนที่ไลฟ์สดอยู่นั่นแหละ ไปดูคลิป short เขาเราจะคอมเมนต์ไม่ได้ คือหลาย ๆ ครั้งอ้อมก็ต้องรอให้เขาขึ้นไลฟ์สดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปบอกเขาจ้ะไปบอกเขาว่าปลดประแจให้หน่อยเพราะว่าคอมเมนต์ในคลิป short ไม่ได้ ในคลิป short ของคุณที่กำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ย เราไม่สามารถคอมเมนต์ได้อะไรเงี้ย บางคนเขาก็งงไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรอะไรเงี้ย แต่จริง ๆจ้ะเพราะว่าเจอปัญหามานานแล้วหาวิธีกันตั้งนมตั้งนาน แล้วมีบางคนที่เขารู้เนาะเขาก็บอกว่ามันเป็นเพราะเขาใส่ประแจให้เราเราก็เลยคอมเมนต์คลิป short ของคนที่ใส่ประแจให้เราไม่ได้ บางคนไม่เป็นไรจ้ะแต่บางคนเป็น มันก็จะประมาณนี้แหละปัญหาที่ว่าคอมเมนต์คลิปยาวไม่ติด หรือว่ามันลบหายไปอัตโนมัติก็คือเป็นเพราะเราไปคอมเมนต์มากเกินไปจ้ะเราก็เลยต้องพักต้องพักแล้วก็เอาบ้านรองไปแทน <laughs> เอาบ้านรองบ้านเล็กบ้านน้อยไปแทนแล้วก็ ห้อยไว้หรือห้อยช่องหลักไว้ตรงนั้นหรือว่า จะเอาเป็นชื่อเดียวกันก็ได้จ้ะหรือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าเราเป็นใครเงี้ยอย่างบางคนก็ไม่ได้ห้อยช่อง ไม่ได้ใช้ชื่อเดียวกันกับช่องหลัก แต่ว่าตอนคอมเมนต์อ่ะเขาก็จะเขียนไว้เนาะว่าเขาชื่อนี่ชื่อนี่อะไรเงี้ยเป็นของช่องนี่แต่มันก็จะยากไง มันกลับไปหายากอ่ะ <laughs> ถ้าห้อยช่องเนี่ยมันกลับไปหาได้ทันทีเลย แบบจิ้มจิ้มไปที่ชื่อแล้วก็ไปที่ช่องได้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคนที่เขียนชื่อนั้นเราต้องออกจากตรง YouTube Studio แล้วก็ไปที่หน้า YouTube โดยตรงแล้วก็ไป search หาชื่อเขาจะมันก็จะไปยากกว่า จะให้ดีห้อยช่องดีที่สุด <laughs> สำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าห้อยช่องดีที่สุดแล้วก็นั่นแหละจ้ะเวลาเราไปคอมเมนต์ที่ไลฟ์สดของเพื่อนแล้วเพื่อนใส่ประแจให้เราเราก็จะคอมเมนต์ไม่ได้ <laughs> เราก็จะไปคอมเมนต์ในคลิป short ของเพื่อนที่ไลฟ์สดคนนั้นไม่ได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะปัญหา ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า